อ้าวลองดูนะครับ ตอนนี้เราไปชมพิเศษสำหรับวงไม้ครับส่งเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จากน้องชายคนนี้ จะได้มาใกล้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ
ผมมีบอกแล้วมีคนถ่ายคลิปด้วย
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่หญิงมาลัยจะจะอยากเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันมาสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนรักสนกัน ฮักเป็นพี่สาวพอได้น้องมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผม happy แล้วครับ จะ happy บ่มี ง่าย ไม่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ ลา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  ลาลา สองสามปี ก่อน ผมยังละอ่อนรักสนแก่ ฮักเป็นสาวพอได้น้องมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผม happy แล้วครับ จะ happy ก็มี ไม่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ น้องชายแล้วล่ะลาลาลา ลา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 
ผมบอกแล้วมีคนถ่ายคลิปพี่ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว มีคนถ่ายคลิป เนี่ย ใครถ่ายไว้นะครับลบนะครับ ใครถ่ายไว้ผมจะตามลบนะครับ เห็นไหมเห็นมือถือไหม งัดขึ้นมาเนี่ย
อ้าว
นี่ไผ่
สวัสดีครับสวัสดีคนนี้ก่อน
ส่งเสียงกับสีหนุ่มมาเลย
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่วงไม้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นคนเหนือเหมือนกัน
คนเหนือครับผม
คนที่ไหนครับ
คนเจียงไฮ้ครับ
คนเชียงไฮ้
โอ้เจียงไฮ้คนเจียงไฮ้ยกมือ
ลูกปอขุน ลูกปอขุน
ลูกพ่อขุนครับผม
บ้านเดียวกับจันกอฟฟักกิ้งฮีโร่
ครับผม
คนแถวแถวนี้ไม่ค่อยน่าคบหรอกฮะ ดีขึ้นแล้วตอนนี้มีลูกแล้วตอนนี้มีลูกแล้วดีขึ้นแล้ว
เออมีลูกดีขึ้นดีขึ้นผม
แล้วครับ
ครับ
เป็นแฟนเขาเลยครับ ผมดูเขาประจำเพลงอะไร
เพลงอะไร
หนุ่ม เอ เอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
อยู่คนละค่าย
เดี๋ยวคนละเวทีกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
อ่ะอ๋อเขามีเพลงเขานี่
รู้รู้จักเหมือนกันจริงเหรอ
อ้าวเหรอ
มามามาจุบทีหนึ่ง
อันนั้นหนุ่มหนุ่มสำราน
อ้าวนี่ก็มีนี่ก็มี
เออ
อะไร
เผื่อใจไว้ก่อน
บ้า เขาสีหนุ่มเขา
มีหลายหนุ่มเลยครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับมาเจอแฟนวงมาวันนี้
ครับก็ดีใจครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เดี๋ยวนี้โอ้ พี่ตัดบทผมเลยอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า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 พูดถ้าพูดคำไทยไม่ค่อยถอกเท่าไหร่นี่ก็พูดพูด
ครับ มันก็อู้กับทองแต่นะครับ ครับ
เอาเลยคนเมืองนี่มันจริงใจนะครับ
พูดไปสักคำมันก็จะเจ็บแอลไง
ครับมันจะเจ็บแอวนะครับ
คุณได้ว่ามามามาปะมาปะเปิดฝูงมาปะแฟนวงมาไหนบ้างครับ
ครับผมก็ รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ดีใจครับผมวันนี้ที่ได้มาเป็นใกล้
เป็นเป็นกะเหรี่ยงเป็นกะเหรี่ยง
เป็นเป็นเป็นไก่คืออะไรครับ
เป็นใกล้
เป็นไก่นี่คืออะไรครับ
เป็นเป็นเกตครับผม อู้พิษนะครับขอสุมาอภัยนะครับเป็นใกล้ แล้วอยู่ป้ากันแมวไว้ละนะครับ เป็นเกตนะครับในวันนี้นะครับก็ดีใจครับผม
ครับผม
แล้ววันนี้ผมมา ไม่ได้มาไม่ได้ครับ
มาได้โอ้เดินเหมือนจะมาเต้นอย่างเดียวใช่หรอ
อ๋อ
ใจครับ
มีมีอย่างไรครับ
อ่ามีโชว์พิเศษครับผม
มีโชว์พิเศษเหรอ
ครับผม
ใครอยากดูโชว์พิเศษของสีหนุ่มบ้างครับผม ให้สีหนุ่มไปเตรียมตัวก่อนส่งสีหนุ่มไปเตรียมตัวก่อนส่งเสียงก่อนแล้ว
เย้
ขอเตรียมตัวก่อนนะครับ
อ่ะระหว่างนี้ไม้ครับ
อ่ะระหว่างนี้ ครับ
ไม้ครับถ่วงเวลาครับถ่วงเวลา
เขาบอกว่าถ่วงเวลาให้สีหนุ่มเตรียมเตรียมตัวก่อน
ลงมาข้างหน้าเลย
ช่วงเวลา
อ่าถ่วงเวลาแป๊บนึงเขาบอกเนี่ยจัดการเลย
ช่วงเวลา
ถ่วงเวลาแป๊บนึง
พี่ทอมครับ
ครับ
เล่าปี่มีลูกอยู่สองคนฮะ
อ่า
ชื่อเล่าเก่ากับเล่าใหม่
อ่า
เล่าเก่าตายไปเหลือใครครับ
อ่า
เล่าใหม่
ได้ครับพี่เล่าปี่มีลูกอยู่สองคน
อ่า ครับโอเค
ชื่อเล่าเก่ากับเล่าใหม่
ครับ
เล่าเก่าตายไปเหลือใครครับ
เล่าใหม่
โอ้ได้ครับเล่า
ไป ถ่วงเวลาง่ายจังวะ
ได้เลยเป็นนาที
เอาอย่างอื่นบ้าง
อย่างอื่น
อ้าว
เอาอย่างอื่นบ้างเอาเอาแบบเอาไม่รู้เรื่อง
นี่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 ก่อนมาเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
เป็นไง
อ่า
โดนต่อต่อย
อ่ะ
แล้วโดนต่อยเมื่อไหร่
ต่อยเมื่อกี้เพิ่งต่อยเมื่อกี้
อ่ะ
สมมติว่าต่อต่อยหรือเพิ่งต่อย
เอาต่อต่อยไง
แล้วต่อยเมื่อไหร่
เพิ่งต่อยเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ตกลงโดนอะไรต่อยกันแน่
ก็บอกว่าโดนต่อต่อย
ต่ออ่ะ
แล้วโดนต่อยเมื่อไหร่
อ่ะ
เพิ่งต่อยเมื่อกี้อ่ะ
เอาใหม่ดิเฮ้ยมันยังไม่จบพี่ไม่จบไม่จบ
เขาบอกว่าพอแล้ว มีอีกไหม
ไม่มีนะ
เขาบอกว่าเขาบอกให้ดูเวลาไว้นะ
ก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานมีเมื่อวานมีพี่เต๋าเขาไปอ่านไปอ่านมุกในอินเทอร์เน็ตมา
อ่า
พูดถึงเรื่องไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อ๋อพูดเรื่องไข่ต้ม
เมื่อวานไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่า ลูกคุณแม่พาลูกอายุสี่ขวบไปหาคุณหมอมีปัญหาคืออวัยวะเพศเล็กเกินไป
เท่านี้เลย
โอ้เล็ก
เล็กกว่านี้เหรอ
ไม่เหมือน
พี่เป้จะเรียกสองกำโบ
คุณหมอบอกเป็นเรื่องปกติฮะให้วิธีแก้ก็คือไปต้มไข่ให้ลูกกินวันละฟองเดี๋ยวมันก็ปกติเอง
ไข่ต้ม
อีกวันหนึ่งแม่ไปต้มเลยนะต้ม
แม่ต้มเลย
ยี่สิบฟองเลย
โอ้แม่เขาให้กินฟองเดียว ของมึงอะฟองเดียวที่เหลือของพ่อมึง
ผมว่าอย่างนี้ไม่กรรมพันธุ์แล้วหลัง
เล่าเล่าเสร็จปุ๊บวันนี้พี่ทอมก็แวะเซเว่นซื้อไข่
ไอ้ไอ้ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่คอเลสเตอรอลขึ้นแน่
มีอะไรไหม
ขอบคุณเป้ที่สองคำผมพี่ทอมที่หนึ่งคำปิดนะ ไม่โผล่เลย
เดี๋ยว
กูเกรงใจคนที่พามาด้วยด้วย
เออ
นะครับ
น้องกูก็อยู่นี่
เอาน้องพี่เหรอพ่อพี่มาไหม
ไม่มาพ่อไม่มา อย่างวันนี้นี่ก็ อย่างทุกคนที่มาในวันนี้ที่ผมผมผมเจอหน้าตาคุณหลายคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลายคนที่ได้มาบ่อยๆแล้วก็จะได้เห็นอย่างเช่นใส่เสื้อมาอย่างนี้ครับ ใส่เสื้อมาด้วยนะครับถือว่าเป็นคนที่มีรสนิยมดีมากนะครับขอบคุณมากครับ
เย้
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นไฟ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 
ไฟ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 
ไฟไฟด้วยอ่า
เสียงไฟไฟหน่อยนะครับผม
ว้าว
พี่เป้ครับนั่งกันอย่างนี้เหมือนมาสัมมนาเนาะ
เราทำไงฮะ
ผมทำได้ คุณต้องทำได้ ดูชีวิตคุณเป้ไว้นะฮะเมื่อก่อนคุณเป้ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยววันนี้ผมมีเรือยอชต์ขับ
มีกี่เรือยอชต์ครับ
มีเจ็ดเรือยอชต์ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ครับ
เอาแล้วนะ
เอานะ
เอาแล้วครับสีหนุ่ม